สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้พี่ไมค์กับพี่นัทจะมาทำการรวมร่างกับ Trevor Henderson ตัวใหม่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ
เอ๊ะ5ตัวหรือเปล่าพี่นัท
เอ้ย
นี่พี่มายืนบังอยู่ตัวหนึ่ง
5ตัวเหรอ โอ้ยยืนบังได้ยังไงเนี่ย
นี่ไง
ถ้าใครอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่ไมค์กับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ 1 รางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ โอ้โห นี่คือตัวแรกที่เราจะทำการรวมร่างกันใช่ไหมครับพี่มาย
ใช่ ตัวนี้เราเรียกมันว่า ผีเด็กหน้าแก
หรือภาษาอังกฤษของมันก็คือโอ้ยอะไรเนี่ยมาโผล่ข้างหลังเฉยหายไปแล้วโอ้ยหรือเฮแมน
Stop a minute
โอ้โห นี่คือผีเด็กหน้าแก่
หรือว่า HMSAM
โอ้ยตัวที่สองของเรานะครับอุ้ยนี่ไงไอตัวนี้เลยวับวับเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยวาร์ปมาอยู่นี่แล้ว
อุ้ยมาโผล่ข้างหน้าเฉย ตัวนี้คืออะไรเนี่ย Scribble Head นะครับที่เราจะรวมร่างด้วยกัน แล้วก็ตัวถัดมานะครับคือ
ลิบบิด
Ribbit นะครับหรือเจ้ากบปีนตึกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโหยยอดนักสืบแก่นะครับ
ใช่แล้ว
old detective
หรือนักสืบชรานั่นเอง แล้วก็นี่เลยตัวสุดท้ายแล้วก็คือ
ตัวต่อมากระพริบกระพริบใหญ่เหมือนกัน
เจ้าสไลเดอร์ extra slider นั่นเอง
ดูกันสิว่าวันนี้เนี่ยรูปร่างเราจะออกมายังไงนะครับ นี่ชายเกิลอยากให้ฉันรวมร่างกับตัวไหนก่อนหรอ
ฉันอยากให้เธอรวมร่างกับเจ้าตัวผีเด็กหน้าแก่ Bunny
ผีเด็กหน้าแก
เอ้ยอ่ยากรู้ว่าเธอจะกลายเป็น Bunny หน้าแก่หรือเปล่า
โอ้ยตอนนี้เราจ้องมองหน้ากันอยู่นะครับตอนนี้ ดูซิว่ารวมร่างกันแล้วจะออกมายังไงเดี๋ยว Bunny ขอหาเครื่องมือแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้ย
เอ๊ะ อะไร ฉันวิ่งอยู่ใต้ผีเด็กหน้าแก่ชายเกิลดูสิ
มันขี่เธออ่ะ Bunny
เท้าเหม็นมากตรงนี้โอ้โห
เฮ้ยข้างใต้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะเธอเห็นอะไรมั้งไหมอ่ะ
ยังเหม็นเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยช่วงนี้ว่าทำไมบ่าหนักๆผีเด็กหน้าแก่มันสิงฉันอยู่นี่เองวายมาหาชายเกิลแล้ว
โอ้ ยโอ้ย
ฉันว่านี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาออกไปดีกว่าฉันบังคับมันยังดีกว่าอีกชายเกิลดูนะเดี๋ยวฉันจะบังคับมันชายเกิลอยู่ไหน
ว้าย
มานี่มา
อันนี้ดูน่ากลัวกว่าอีกอ่ะ
เร็วนี่ <laughs> ควิดมาดิ
โอ้ย มันขวิดได้ด้วยอ่ะ
ชายเกิล มาควิดนี่มากระทืบโลงอี
โอ้ย โอ้ย
หัวเคกมาดิไปไหนอะ
โอ้
เอาหัวเคก
ยโอ้โห เว้ยอย่าตามมานะ
ไงล่ะอันนี้เจ๋งกว่าอีกใช่ไหม
โหยเจ๋งกว่าเยอะเลยอ่ะ
ชายเกิล ฉันมีอะไรจะบอก
มีอะไรบอกเหรอ
นี่เสียงกระซิบเสียงกระซิบ
ไหนไหนไหน
ฮัลโหลโหล
เหลอว้าย
นี่แน่ <laughs>
อุ้ยอย่างเจ๋งอ่ะกระโดดได้ด้วยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าครับผมโอ้ยเมื่อกี้จะควิดชายเกิลสักหน่อยชายเกิลหลบทำไมเนี่ย
โหยเมื่อกี้ฉันก็โดน Bunny
โอ้ยโดนเหรอโอ้ยตัวต่อไปรวมร่างกับตัวอะไรดีวะ
ตัวต่อไปเอาอะไรดีอ่ะ
รู้แล้วนี่ฉันอยากเป็นกบชายเกิลนี
เอ้ย่ Bunny กับกบรวมกันจะเป็นตัวอะไรเนี่ย ว้า
ว้ายดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นกบดูลิ้นกบ
ย เอ้ยวันนี้ฉันชอบอันนี้อ่ะ
ดูลิ้นกบดูลิ้นกบ
มันเหมือนมีธนูพุ่งออกจากตัวเธอเลยอ่ะ
ยังเจ๋งอ่ะกระโดดกระโดดวู
โอ้
้ไงล่ะชายเกิล
โห
นี่กระโดดไงล่ะ
ย เจ๋งเวอร์ตัวเนี้ยเฮ้ยไหนเธออยู่นิ่งๆหน่อยฉันอยากเห็นใกล้ๆอ่ะ
อู มาดูใกล้ๆดูลิ้นก่อนดูลิ้นก่อนนี่ดูปลายลิ้นก่อนอย่า
โอ้โห โอ
ดูลิ้นกบฉัน
้ย
อู้ท้องฉันเป็นรูอะชายเกิลดูดิ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
โอ้ยท้องโบอะดูมือกบดิ
เฮ้ย ระวังไส้เธอไหลออกมานะ
นี่ไงไส้ไหลออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นลิ้นมันไง
ชายเกิลดูฉันกระโดดนะดูนะฉัน
ไหนเธอ
จะกระโดดได้สูงหรือเปล่า 1 2 3
โดดสิ โอ้ เธอได้พลังกบเหรอพลัง Ribbit อะ
ใช่พลังกบวู
โอ้
โอ้เจ๊ก็มันสูงเกินไปแล้
โอ้ยมันบินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
วแอะ
อ๋อเธอยังอยู่ดีหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยปวดขาจังเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิลอันนี้ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นี่ถ้าอยากเจ๋งก็ต้องอย่างนี้เลยเดี๋ยวเสกกบขึ้นมา1ตัวนี่ไงอยู่ข้างชายเกิลเนี่ยนี่ฉันเป็นกบแล้วชายเกิล
ต้องทำไงเหรอ ว้า
นี่ไงล่ะ
ย เอ้ยจะมากินฉันเหรอจะมากินฉันเหรอ
ไหนอะดูลิ้นดูลิ้น
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน
อบ่อบอบโดดอู้ชายเกิลดูมันสูงมากเลย
โอ
น้ี่มาดิมาดิเอาไงอะเอาไงอะ
ย นี่แน่ฉันก็มีอาวุธนะจะบอกให้
เอาไงอะ ฮ่า ยอมแล้วใจก็ยอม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 อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
นี่แน่ ไม่ยิงก็ได
ไปดูตัว้ต่อไปดีกว่าตัวต่อไปเป็นตัวอะไรดีเนาะนี่ตัวนี้ดีกว่าฉันอยากถือปืนแจ็คเกิลยิง
เอ้ย
ยิง
โอ้ยเฮ้ย Bunny
ยิงแจ็คเกิลอยู่เฉยๆที่
มาดวลปืนกันไหมล่ะ
นี่มาดีดวลปืนเปล่า
เอ๊มาดวลปืนกันดีกว่า
นี่ยิงไม่โดนอะยิงไม่โดนอะ
นี่แน่ นี่แน่
ตัวนี้มันเล็งยากมากเลยนะชายเกิลนี่ไงโดนแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน
โอ้โหมันเล็งยากอะตีดีกว่า
่ โอ๊ย
นี่แน่ ไงล่ะ
Bunny
มันยิงยากอะชายเกิล
โอ้โหแล้วมีปืนไว้ทำไมเนี่ย
<laughs> มีปืนไว้ตบไง
โอ้ย
มารอบนี้ฉันจะรวมร่างแล้วฉันจะไม่เล่นแล้วชายเกิลไงล่ะ
โอ้ย
อีไม่เห็นมีอะไรต่างเลย
โอ้ยเธอเหมือนปูเลยอะเธอเหมือนมีกล้ามปูอะ Bunny ดูดิ
ปูหนีบอีปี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  <laughs> in trend in trend ชายเกิลแล้วไหนปืนฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันต้องเอาออกมาเองใช่ไหมเนี่ย
เธอนี่ in trend นะเนี่ย ไหนเธอลองหมุนรอบตัวสิฉันโอ้ย่
นี ยิงเลยนี่ยิงเลยนี่ยิงเลยหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเอง
เฮ้ย ปืนที่ติดมากับเจ้านักสืบมันหายไปแล้วอะ
หายไม่เห็นมีปืนเลยตัวนี้ไม่เห็นเจ๋งเลยชายเกิล
เฮ้ยแต่ว่านี่เธอยืนดูสิเธอยืนก่อนแป๊บหนึ่ง
ยืน
ฉันเห็นเธอมีเท้าอีกเท้าหนึ่งอะ
ใช่เป็นกล้ามเนื้อมัดๆเลยเนี่ยมีกรงเล็บด้วยฉันเป็นวูฟเวอรีนว้า
ว้าย
ว้า บูเบอริน
ตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
นั่นนะดี
เป็นปูผสม
บูเบอรินไง ระหว่าง Scribble Head กับสไลเดอร์จะเอาอะไร
เอาสไลเดอร์ละกัน Bunny extra slider
ฉันรู้อยู่แล้วโอ้ยติดอะชายเกิล
เฮ้ย Bunny เธอเข้าไปอยู่ใต้มันอะ
เอ้ยฉันโดนกิน
เอ้ยเธออย่ามากินฉันนะ
ชายเกิลมานี่เดี๋ยวนี้นะชายเกิลเธอมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เธออย่ามากินฉันนะ ไม่ไม่ไม่หุย
ชายเกิลเธอกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะชายเกิลนี่นะนี่นะนี่นะนี่แน
สไลเดอร์กระโดดได้ เธอทำอะไรอะ
่ วิ่งไล่ไม่ทันตีพื้นแล้วกันชายเกิลเดี๋ยวฉันจะรวมร่างแล้วนะ
<laughs> นี่ มารวมร่างเลยฉันอยากเห็นว่าเธอจะเป็นยังไงอะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แปลงร่างนี่ฉันอยู่ใต้เครื่องเล่น
โอ้ย <laughs> เธอหนักไหมอะ
<laughs> ฉันโดนเครื่องเล่นสิงอีกแล้ว
<laughs>
ว้ายไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลย
ยังกับเธอแบกบ้านอะเธอแบกเครื่องเล่นตลอดเวลาเมื่อกี้ฮะ
ใช่ อันนี้ไม่เจ๋งเลยอ่ะฉันบังคับเครื่องเล่นดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าชายเกิลมานี่มา
<laughs> ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ขอเข้าใกล้
โหตัวนี้มันไล่ชายเกิลยากมากเลยนะตัวเนี้ย
โอ้ยฉันว่ามันน่าจะเดินลำบากอะเพราะมันมีหลายขามากเลยอะ
ใช่ ใช่มันเดินลำบากอ่ะชายเกิลอย่าวิ่งสิไล่ไม่ทันน่ะ
เธอไล่ฉันเธอก็กินฉันนะด
นี่แน่นี่แน่
ี
กินยังไงอ่ะกินไม่ได้ว้า กระโดดดึงๆเฮ้ยมันเดินดูน่ารักดีนะฉันว่าเป็นตัวใหม่เลยดีกว่าตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้เราหนีไม่พ้นกับ
<laughs>
Scribble Head นั่นเองตัวนี้มันจะว้าตลอดเราเนี่ยพอเราเสกปุ๊บมันไม่อยู่กับที่แต่ตอนนี้ทำไมมันอยู่กับที่นะ
เมื่อกี้มันไม่อยู่กับที่ฉันว่ามันไม่อยู่กับที่ตอนที่มันมีเพื่อนแหละ
แต่ทำไมตอนนี้มันอยู่ที่ อ๋ออย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นเรา
เธอต้องรวมเลย
ไงล่ะชาย
อุ้ยเธอคล้ายๆเจ้านักสืบเมื่อกี้เลยอะแต่ว่ากลายเป็นสีดำอะ
ฉันเป็นบูเบอรีน ฉันเป็นบูเบอรีนดา
อ้าย
บูเบอรีนไงล่ะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนวูล์ฟเวอรีนแบบตัวเมื่อกี้อีกอะ
ใช่เดี๋ยวฉันว่า
อุ้ยแถมข้างหลังเธอ
มีอะไรด้วยชายเกิลดูสิ
เฮ้ย หัวกะโหลกเธอโผล่
นี่ฉันดำดินได้นะวับเห็นเปล่าชายเกิล
โอ้ย
โผล่ได้นะวับ
เธอหายไปไหนแล้วอะ
นี่ฉันโผล่มาแล้วว้า
เฮ้ยเธอมีพลังของสคริปเบิลเหรอหายตัวได้เนี่ย
ใช่ หายตัวได้ดูวับเห็นเปล่าไงล่ะหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นี่อยู่นี่ชายเกิลว้า
เฮ้ยฉันว่าตัวนี้เธอก็เจ๋งอยู่นะ Bunny
ไงล่ะให้มันรู้ซะบ้างว่าวันนี้คือใครหัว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 
แล้ว Bunny คือใครอ่ะ
วันนี้คือกระต่าย
<laughs>
<laughs>
มันน่ากลัวตรงไหนอะเนี่ย
นั่นนะดีเดี๋ยวฉันจะเสก Scribble Head อีกตัวให้มาสู้กับฉันเลยชายเกิลพร้อมยัง
พร้อมแล้วฉันจะเป็นคนเชียร์เองอ้าว
มาอย่าจะทำชายเกิลนะมาเรามาสู้กันดูสิใครจะชนะ
แล้วทำไมมันตีฉัน <laughs> Bunny
ไหนใครจะชนะเอ้ยชายเกิล ชายเกิลอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่โอ้ย
ชายเกิลเดินตีนี่นะเนี่ยทำอะไรชายเกิลเนี่ยว้า
โอ้ยฉันรู้สึกฉันเดินลำบากจังเลยอะ
ย มาสู้กับฉันสิฉันโดนกินแล้วชายเกิล ตัวปลอมก็ต้องตาย
Bunny ตัวปลอมมันลอยอยู่ข้างบนน่ะ
ดูไอ้ตัวข้างบนดิชายเกิล
โอ้ยโอ้ยฉันปวดเมื่อย
โอ้ยชายเกิลเธอเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
ฉันคอเคล็ด
ทำอะไรชายเกิลเนี่ย
อย่าทำอะไรฉันนะ Bunny เธอช่วยฉันด้วย
โอ้ยฉันเริ่มปวดหัวแล้วชายเกิลเราพอแค่นี้ก่อนไหมชายเกิลเป็นไงบ้าง
ฉันเพลียดูฉันสิ Bunny
ให้ตายเธอเธอเป็นคุณยายหลังค่อมไปแล้ว
โอ้ยฉันปวดเมื่อยไปหมดเลย
นานนาดีโอ้ฉันว่าคลิป
แล้วเธอเป็นไงบ้างเนี่ย
ฉันก็สบายดีชายเกิล
โอ้ยฉันว่าเธอไม่ค่อยสบายนะเธอกำลังจะหายไปหรือเปล่าแบบเจ้าสคริปเปิลว่า
<laughs> นานนะดีชายเกิลฉันว่าคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโอ้ยตอนนี้ Bunny รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่เลยชายเกิล
ชายเกิลก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยต้องไปดัดกระดูกแล้วบ้างเนี่ย
เธอเป็นคุณยายหลังค่อมไปแล้วโอ้ยสำหรับคลิปนี้รู้สึกยาวเกินไปนะครับชายเกิลเนี่ยให้เป็นคลิปถัดไปดีกว่านะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้สนุกอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยใช่ไหมชายเกิลหลังค่อม
ใช่แล้ว Bunny ก็ตัวบิดเบี้ยว
<laughs> สำหรับวันนี้ Bunny ชายเกิลขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าบูฟรีนบูฟรีน
โอ้ยฉันรู้สึกเดินไม่สะดวกเลย
Bunny ว้าบูฟรีน Bunny ว้าว้าย
โอ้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  ย